วัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็พบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากเนาะ รถด่วนข้ามโขงคนเมืองตากนะครับ เมื่องวดที่ผ่านมาก็น่าเสียดายนะ ก็ไม่หลุดทีเดียวเนาะ สายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังนะครับ ก็พอได้เฮนะครับ เด่นตัวหลักเด่นรูดวิ่งเนาะ รถด่วนข้ามโขงวันที่ 28 มกราคม 69 นะครับ เหมือนเดิมชุดวินลุงไก่ให้ไว้ 5 ตัวเนาะ ลุงไก่จะเน้นที่ชุดวินนะครับ ไม่เน้นตัวเจาะเนาะ ส่วนตัวเจาะลุงไก่ก็เจาะให้เหมือนเดิมนะครับ 6 คู่ 6 ชุด 6 หางนะครับ ชุดวิน 8 5 2 7 6 นะครับ 85276 นะครับเด้อ สายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังนะครับ ตัวหลักเด่นวิ่งเนาะ เด่น 5 รูด 5 วิ่ง 5 นะครับ สองตัว 52 56 57 58 76 แล้วก็ 28 นะครับ เน้นนะครับ เน้นชุดวินนะครับเด้อ ไม่เน้นตัวเจาะเนาะ สองที่นั่ง สามที่นั่ง สี่ที่นั่งครับ อยู่ที่ชุดวินนะครับ
เดี๋ยวให้เอฟซีป้าโยเบิ่งใกล้ๆ เนาะ นี่เด้อจ้ะ สำหรับของคนเมืองตากเนาะ ข้ามโขงคนเมืองตากจ้ะ ข้ามโขงคนเมืองตากนะคะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งของป้าโยเนาะ ยังเขียนบ่เสร็จจ้ะ ยังเขียนบ่เสร็จ ของงวดที่ผ่านมานะจ๊ะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ในวันที่ 26 นะจ๊ะ 26 เนาะ ของป้าโยก็เข้าไปที่ชุดวินนะจ๊ะ เข้าไปที่ชุดวิน แล้วก็ชุดเจาะ 0990 นะจ๊ะ เข้าไปที่ชุดวิน แล้วก็ชุดเจาะ 0990 นะจ๊ะ ท่านผู้ชม เอฟซี เบิ่งของลุงไก่ไปพลางๆ ก่อนเด้อจ้ะ บ่ทันได้เขียน เดี๋ยวก่อนนะคะ ใจเย็นๆ มานี่นะจ๊ะ ชุดวิน เด่น ตัวเด่นนะจ๊ะ เด่น ป้าโยให้เด่นไปที่ 1 เด้อจ้ะพี่น้อง 1 เด่น 1 ชุดวินนะคะ เด่น 1 วิ่งออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกาย 1 แล้วก็ชุดวินนะจ๊ะ ชุดวิน 63210 63210 ชุดกาแฟแก้วใหญ่ มีชุดกาแฟแก้วใหญ่ แก้วใหญ่นะจ๊ะ 2612 แล้วก็กาแฟแก้วเล็กนะจ๊ะ 612 ชุด สองตัวนะจ๊ะพี่น้อง10 12 16และสุดท้าย26จ้ะพี่น้องจ๋า มาแล้ว วันนี้บ่ได้เขียนมาเนาะจ้ะ วันนี้ไม่ได้เขียนมามาเขียนตรงนี้เลยสดๆให้พี่น้องได้เห็นนะลุงไก่ยืมสีแดงนะจ๊ะ มาเขียนสดๆให้พี่น้องได้เห็นเลยเนาะจ้ะมานี่งวดที่ผ่านมาเนาะสำหรับวันที่26นะจ๊ะของป้าโยก็เข้าไปที่ชุดวินแล้วก็ชุดเจาะเนาะ9009เกือบแตกชุดกาแฟแก้วใหญ่เนาะจ้ะ วันนี้เรียบร้อยละ มาทางช่องป้าโยเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ
สองที่นั่งสามที่นั่งก็อยู่ที่ชุดวินนะครับเด้อ
จ้ะเน้นไปที่ชุดวินนะจ๊ะพี่น้องเน้นไปที่ชุดวินจ้ะ2ที่นั่ง3ที่นั่งก็อยู่ที่ชุดวินเด้อจ้ะพี่น้อง ทุกใบที่ป้าโยและลุงไก่ลงให้เนาะจ้ะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ช่วงนี้ปึ๊บ โอเค โอเคมาทางนี้เนาะจ้ะ นี่เลย โอเค
ครับก็เพียงแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ คนเมืองตากเนาะลุงไก่คนเมืองตากกับป้าโย
จ้ะ
นำมาฝาก FC นะครับถูกผิดก็ไม่ว่ากันเนาะ
วันนี้
ก็สูตรก็มีเข้าไม่หลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดครับ
เดี๋ยวเบิ่งตัวชนของลุงไก่นะงวดที่ผ่านมาน่าจะชน3แล้วก็9ก็มาทั้ง3มาทั้ง3ทั้ง9เลยเนาะวันนี้มีชนบ่จ้ะลุงไก่ มีชนหรือเปล่า
62มีชน62
มีชน6 2เลยจ้ะพี่น้องจ้ามีชน6กับ2จ้ะ
อันนี้กิจ62จุดมี6กับ2
จ้ะมี
ชนที่62นะ
งวดที่ผ่านมาชน9กับ3เนาะจ้ะก็มาทั้ง2มาทั้ง9และ3วันนี้ชนที่6กับ2แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
ลุงไก่ไม่ได้จับ3ตัวเนาะแต่มีตัวชอบนะครับมีตัวชอบนะครับ
เน้นไปที่ชุดวินนะจ๊ะพี่น้องจ้าเพราะว่าจะเป็นสองที่นั่ง3ที่นั่ง4ที่นั่งเนาะจ้ะก็อยู่ที่ชุดวินเนาะจ้ะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนาะจ้ะลุงไก่แล้วก็ป้าโยเนาะจับคู่ให้ผิดก็เน้นไปที่ชุดวิน ทุกใบที่ลงให้เป็นเพียงแนวทางเด้อจะพิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ
ชอบมากๆเลยนะครับชอบส่วนตัวด้วยครับเด้อ
ตัวไหนเนาะ
876นะครับ876
โอเค876เนาะลุงไก่ชอบส่วนตัว แต่ส่วนกาแฟแก้วใหญ่ของป้าโยนะจ๊ะ2612แก้วเล็กก็612จ้ะ ชุด3ที่นั่ง4ที่นั่งเนาะ
ก็มาลุ้นกันนะครับ
มีลุ้นมีลุ้นแท้ๆละมีลุ้นแท้ๆละพี่น้องจ้ะ จังไหนก็มีลุ้นแน่นอนจ้ะ
ครับก็คลิปนี้ก็ ลำลากันไปเนาะแต่เพียงเท่านี้นะครับเฮงๆปังๆนะครับ
จ้าโชคดีมันๆจ้า
โชคดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ